สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้น่าจะพามาชมบ้านเดี่ยวโซนบางกรวยไทรน้อย ถนนเส้นไทรน้อยนะคะ บริเวณหน้าบ้านค่ะ เป็นโครงการปิดนะคะ พื้นที่เยอะมาก ชื่อว่าโครงการของหมู่บ้านจิรการค่ะ หน้าบ้านสามารถจอดรถได้เลยนะคะ 2-3 คัน ด้านข้างก็สามารถจอดได้ ในบ้านจอดรถได้อีกค่ะ หมู่บ้านจิรกานต์1ไทรน้อยค่ะ ขนาดพื้นที่ 52 ตารางวา มีด้วยกันถึง 4 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่บริเวณด้านข้างนะคะ รอบตัวบ้าน รอบตัวบ้านมีพื้นที่ด้านข้างนะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้ 1 คัน หน้าบ้านจอดรถได้อีกหลายคันค่ะ จอดรถได้รอบบ้านเลยนะคะ ตกแต่งรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ พร้อมเข้าอยู่ เดินทางสะดวกเดินทางง่ายเป็นโครงการปิดนะคะ มีรปภ.คอยดูแลให้ตลอด บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้ค่ะ มีที่วางรองเท้าให้นะคะ ทั้งสองด้านเลย ประตูแบบบานสไลด์ค่ะ ไปดูภายในตัวบ้านกันค่ะ ห้องโถงกว้างโอ่งโถงมากๆนะคะ ห้องโถงกว้างมาก พื้นที่เยอะ มีห้องนอนชั้นล่างให้1ห้องนะคะ พร้อมห้องเก็บของใต้บันได ห้องนอนชั้นล่างค่ะ มันเป็นห้องพักผ่อนห้องเก็บห้องนอนห้องรับแขกได้หมดเลยนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ ปูกระเบื้องให้เต็มค่ะ พร้อมใช้งาน โซนห้องครัวมี2โซนนะคะ โซนห้องครัวในตัวบ้าน และโซนห้องครัวด้านข้างที่เราต่อเติมขึ้นมาให้ มี2โซนนะคะ ห้องครัว ต่อไปชมชั้นบนกันต่อเลยค่ะ ห้องครัวค่ะ ฟรีโอน ฟรีดาวน์ ฟรีค่าจดจำนอง พร้อมบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีนะคะ ขอคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 13,500 บาทขึ้นไป ขอคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 35,000 บาทขึ้นไป ยื่นขอสินเชื่อให้ได้เลยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ 52 ตารางวา ชั้น 2 จะมี 3 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนที่ 1 ค่ะ หันหน้าไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้นะคะ ปูด้วยกระเบื้อง SPC ให้ทั้งหมดค่ะด้านบน ห้องนอนห้องที่ 2 ค่ะ กว้างมาก ห้องนอนกว้างมากเลยนะคะ มีบานหน้าต่างให้ 2 บาน ต่อไปโซนห้องน้ำชั้น 2 ค่ะ ห้องน้ำชั้น 2 กว้างนะคะ ตกแต่งให้ใหม่พร้อมอยู่ค่ะ ใช้งานได้เลย ห้องนอนห้องใหญ่แบบห้องนอนห้องใหญ่ค่ะ Master Bedroom กว้างมาก ห้องน้ำตรงนี้เข้าห้องน้ำได้จากตัวห้องนอนได้นะคะ ห้องนอนใหญ่กว้างมาก บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ มีระเบียงออกไปด้านหน้าให้นะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ หมู่บ้านจิรกานต์1 อำเภอไทรน้อย ถนนบางกรวยไทรน้อยค่ะ ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่าย ขอบคุณค่ะ